สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง K ทู Channel จะพาทุกท่านมาสัมผัสกับสิ่งมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติมาสร้างสรรค์ให้เรา โลกของเรามีสถานที่มากมายที่มีลักษณะพิเศษอันเป็นเอกลักษณ์ที่เกิดจากการรังสรรค์ของธรรมชาติกินเวลานับหมื่นนับแสนปี ทำให้สถานที่หลายแห่งมีความงดงามและแปลกประหลาดจนแทบไม่อยากจะเชื่อ ว่าสถานที่แห่งนั้นจะมีอยู่จริงบนโลกใบนี้ แต่จะมีสถานที่ใดบ้างที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นสถานที่ที่แปลกสุดๆ ที่ไม่มีใครคิดว่ามีในโลกนี้ วันนี้ช่อง K ทู Channel ขอนำเสนอ สิบ อันดับสิ่งมหัศจรรย์มาให้ เริ่มกันที่อันดับที่ สิบ ประตูสู่นรกแห่งเติร์กเมนิสถาน เป็นหนึ่งในสถานที่ที่รวมไว้ทั้งความแปลกและความน่ากลัวจากสภาพหลุมขนาดยักษ์ลึกกว่า เจ็ดสิบ เมตร ที่มีเปลวเพลิงลุกท่วมตลอดเวลา จนดูราวกับว่าประตูสู่ขุมนรกที่ร้อนระอุ สำหรับประตูนรกแห่งนี้ เดิมทีเป็นเหมืองร้าง ซึ่งมีหลุมขนาดใหญ่ที่มีก๊าซพวยพุ่งออกมา ในคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนงานของเหมืองรายหนึ่ง จึงตัดสินใจจุดไฟเผาไหม้ก๊าซในหลุม โดยหวังว่าเมื่อก๊าซถูกเผาจนหมด เปลวไฟนั้นจะมอดดับไปเอง โดยที่เขาไม่ทราบเลยว่า แม้เวลาจะผ่านล่วงเลยมานานหลายปี เปลวไฟที่ลุกท่วมหลุมประตูนรกนี้ยังคงลุกโชนไม่รู้ดับ อันดับที่ เก้า ภูเขาโรไลมา ภูเขาโรไลมาตั้งอยู่ในเมืองโรไลมาของประเทศบราซิล ในอเมริกาใต้ ซึ่งสิ่งที่ทำให้ภูเขาโรไลมาได้กลายเป็นสถานที่สุดแปลกของโลก ก็คือลักษณะของยอดเขาที่แบนเรียบเหมือนกับพื้นโต๊ะ ราวกับธรรมชาติจับปั่น ล้อมรอบด้วยผาแนวดิ่งสูง สี่ร้อย เมตร และสำหรับนักผจญภัยที่ต้องการไต่เขาลูกนี้ เพื่อขึ้นไปชมทิวทัศน์บนยอดเขานั้น หนทางที่ดีที่สุดก็คือ การไต่ขึ้นบันไดตามธรรมชาติจากผาฝั่งประเทศเวเนซุเอลา แต่สำหรับนักไต่เขาที่ต้องการความท้าทายมากขึ้นนั้น อาจไต่เขาขึ้นจากผาฝั่งประเทศบราซิล และไกอาน่า ซึ่งไต่ขึ้นไปได้ยากกว่า และอันดับที่ แปด น้ำพุร้อนสีเลือด ด้วยความงดงามจากการสร้างสรรค์ของธรรมชาติ ที่มีความแปลกไม่เหมือนใคร ทำให้น้ำพุร้อนสีเลือดหรือนรกขุมที่ เก้า แห่งเปปู แห่งนี้กลายมาเป็นน้ำพุร้อนที่โด่งดังที่สุดของเมืองเปปู จังหวัดโออิตะ บนเกาะคิวชูของญี่ปุ่น ซึ่งสีแดงราวกับเลือดของน้ำพุร้อนแห่งนี้ เกิดจากน้ำที่อุดมไปด้วยธาตุเหล็กที่สูงมากนั่นเอง อย่างไรก็ตาม เนื่องจากน้ำมีธาตุเหล็กผสมอยู่มาก ทำให้น้ำพุร้อนแห่งนี้ไม่เหมาะแก่การลงแช่หรือใช้อาบน้ำ มันจึงถูกใช้เป็นสถานที่ชมวิวไปนั่นเอง และอันดับที่เจ็ด ซาลาเดอยูยูนิ เป็นทะเลเกลือที่ใหญ่ที่สุดในโลก ด้วยพื้นที่ถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อยแปดสิบสอง ตารางกิโลเมตร ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของโบลิเวีย ใกล้ยอดของเทือกเขาแอนดีส ซึ่งชั้นเกลือของสถานที่แห่งนี้เป็นคราบเกลือที่หลงเหลือมาจากยุคก่อนประวัติศาสตร์ ที่มีความหนาเป็นเมตร ทำให้ชั้นเกลือเหล่านี้สามารถรองรับน้ำหนักของรถที่แล่นผ่านทะเลเกลือแห่งนี้ได้โดยไม่แตก และนักท่องเที่ยวก็สามารถเดินไปบนชั้นเกลือเหล่านี้ เพื่อชื่นชมกับทัศนียภาพสุดอัศจรรย์ของมันได้ สำหรับภาพที่งดงามที่สุดของทะเลเกลือ จะเกิดขึ้นในช่วงฤดูฝนที่ทะเลเกลือจะถูกปกคลุมไว้ด้วยผืนน้ำ ซึ่งจะสร้างภาพสะท้อนของผืนฟ้าจากงดงาม ชนิดที่เราสามารถเห็นฟ้าจรดฟ้าเลยทีเดียว และอันดับที่หก ภูเขาช็อกโกแลต สำหรับสถานที่สุดแปลกบนโลกของเราอีกหนึ่งคงหนีไม่พ้นภูเขาช็อกโกแลตแห่งเกาะโบโฮล สถานที่ท่องเที่ยวอันโด่งดังของประเทศฟิลิปปินส์ ซึ่งภูเขานับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด ลูกที่เรียงรายอยู่นั้น มีลักษณะเป็นรูปทรงกรวยคว่ำเหมือนกัน ทั้งยังมีขนาดใกล้เคียงกัน ในช่วงความสูงตั้งแต่ สามสิบถึงห้าสิบ เมตร อย่างไรก็ดี สำหรับชื่อภูเขาช็อกโกแลตของสถานที่แห่งนี้ มีที่มาจากสภาพของต้นหญ้าสีเขียวที่ขึ้นคลุมภูเขาแต่ละลูกจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลในฤดูแล้ง นอกจากนี้ในประเทศฟิลิปปินส์ยังได้มีตำนานหนึ่งที่เล่าถึงต้นกำเนิดของภูเขาช็อกโกแลตด้วยว่า ภูเขาเหล่านี้เป็นสิ่งที่หลงเหลือจากการต่อสู้กันระหว่างยักษ์ทั้งสองตัว ซึ่งยักษ์ตัวหนึ่งได้ล้มตายจากการต่อสู้นั้น ยักษ์ที่เป็นคู่รักของมันจึงได้ร้องไห้จนหยดน้ำตาหล่นร่วงบนพื้นดิน แล้วเกิดเป็นภูเขาแต่ละลูกนั่นเอง อันดับที่ห้า ทะเลสาบโมโน แห่งรัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา เป็นทะเลสาบที่ไม่มีทางออกสู่มหาสมุทร ทำให้น้ำทะเลสาบมีความเค็มอยู่มาก ซึ่งปริมาณเกลือในทะเลสาบแห่งนี้เอง ที่ก่อให้เกิดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมแก่การเจริญเติบโตของบรรดากุ้งในทุกฤดู จึงมักจะมีฝูงนกนับพันตัว บินถลาลงมาหากุ้งกินเป็นอาหาร และด้วยความสวยงามของธรรมชาติที่ประสานกัน ระบบนิเวศเล็กๆ นี่เอง ที่ทำให้ทะเลสาบแห่งนี้ได้ถูกจัดให้อยู่ในทำเนียบสถานที่ที่สุดแปลกของโลก มาต่อกันที่อันดับที่สี่ คือแม่น้ำสีแดง ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศสเปน มีต้นน้ำไหลมาจากภูเขาเชียร่าโมลีนา โดยสำหรับสีแดงอันเป็นเอกลักษณ์ของมัน เกิดขึ้นจากแร่โลหะชนิดต่างๆ ที่อยู่รอบแม่น้ำสายนี้ ไม่ว่าจะเป็นแร่ทองแดง แร่เหล็ก แร่โลหะ และแร่อื่นๆ ซึ่งทำให้น้ำในแม่น้ำมีความเป็นกรดสูงมาก จนเปลี่ยนเป็นสีแดง เกิดเป็นสถานที่สุดแปลกพิลึกและได้กลายมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวภายในประเทศสเปนในที่สุด และอันดับที่สาม พามุคคาเล เป็นระเบียงบ่อน้ำพุร้อนที่แสนจะงดงามแห่งประเทศตุรกี ซึ่งเกิดขึ้นเนื่องจากการเกิดแผ่นดินไหวของโลกในอดีต โดยความงดงามสุดวิจิตรของสถานที่แห่งนี้ เกิดขึ้นจากบ่อน้ำร้อนที่อุดมไปด้วยแคลเซียมคาร์บอเนต ซึ่งเมื่อน้ำพุร้อนระเหยขึ้นมาเป็นเวลาเนิ่นนาน ไอน้ำก็ทำให้ค่อยๆก่อให้เกิดชั้นของแคลเซียมเกาะบริเวณขอบบ่อ จนเกิดเป็นผนังสีขาวขึ้นนั่นเอง สำหรับคำว่าพามุคคาเลนั้นเป็นภาษาตุรกี อันหมายถึงปราสาทฝ้าย แต่ในอดีตชนเผ่ากรีกโรมัน ที่สร้างเมืองอยู่เหนือสระน้ำแห่งนี้ได้เรียกกันว่าเฮราโพลิส อันหมายถึงเมืองศักดิ์สิทธิ์ ด้วยสรรพคุณในการรักษาบำบัดอาการต่างๆ และอันดับที่สอง บ่อน้ำพุร้อนแกรนด์พริสเมติก เป็นบ่อน้ำพุร้อนที่ใหญ่เป็นอันดับที่สามของโลก ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติเยลโลสโตน สหรัฐอเมริกา ซึ่งสีสันที่แบ่งเฉดสีเป็นสีน้ำเงินตรงกลางบ่อและสีส้มที่ขอบบ่อนี่เอง ที่ทำให้สถานที่แห่งนี้งดงาม ราวกับอยู่ในเทพนิยาย จงไม่คิดว่าอยู่บนโลกนี้ โดยนักวิทยาศาสตร์ได้อธิบายถึงการแบ่งเฉดสีของบ่อน้ำพุร้อนแห่งนี้ว่า ขอบบ่อที่เป็นสีส้มนั้นเกิดขึ้นจากแบคทีเรียที่เจริญเติบโตอย่างหนาแน่นบริเวณขอบบ่อ เนื่องจากภายในบ่อนั้นอุดมไปด้วยแร่ธาตุและมีอุณหภูมิที่เหมาะสมนั่นเอง และอันดับหนึ่งของเราก็คือเกาะโซโคตา เป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดาเกาะทั้งสี่ของประเทศเยเมนในมหาสมุทรอินเดีย เกาะแห่งนี้เป็นเกาะที่แสนสงบ และมีภูมิประเทศภูมิอากาศเฉพาะตัว ทำให้เหมาะแก่การเติบโตของพืชสายพันธุ์แปลกๆ ที่หาชมไม่ได้ที่ไหน เพราะมีรูปร่างหน้าตาแปลกประหลาดกว่าพืชชนิดอื่นบนโลก ซึ่งต้นไม้บางต้นคงอยู่บนเกาะนี้มานานกว่า ยี่สิบ ล้านปีแล้ว จากความงดงามและความแปลกประหลาดของพืชพันธุ์ชนิดต่างๆเหล่านี้ ทำให้เกาะแห่งนี้ดูราวกับเป็นสถานที่บนดวงดาว และเกาะโซโคตาแห่งนี้ก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโก เป็นยังไงกันบ้างคะ กับสถานที่สุดมหัศจรรย์ที่ทางช่อง K ทู Channel นำมาเสนอทุกคนให้ได้สัมผัส ถ้าทุกคนชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้ช่อง K ทู Channel ขอลาทุกคนไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไป